ล่าสุดมีข่าวมาจากเจ้าตัว Sony Alpha Rumor ครับว่า Sony จะเปิดตัวกล้องอีก ห้า รุ่นในปี สองพันยี่สิบสาม นี้มีรุ่นไหนบ้าง มีเลนส์ยังไง วันนี้ไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม First ในรายการ ThePeakTalk ครับ ล่าสุดนะครับทาง Sony Alpha Rumor เนาะก็ได้มีการบอกเล่านะครับว่าเฮ้ยในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ทาง Sony จะเปิดกล้องมาอีกทั้งหมดนะครับ ห้า รุ่นกันเลยเดียวกันครับ ตั้งแต่รุ่นแบบ beginner นะครับถึงรุ่นประมาณเกือบเกือบท็อปนะครับเดี๋ยวมีรุ่นไหนนะครับเรามาพูดคุยกันเลย รุ่นแรกนะครับที่น่าจะเปิดตัวกันครับก็คือเจ้าตัวกล้อง Sony ที่เป็น เอ พี เอส ซี Line Up นะครับหรือเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าในเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี ที่เป็นกล้องถ่ายภาพอ่ะมันไม่ได้มีการเปิดตัวออกมาแบบนานมากๆ คือน่าจะประมาณ สี่ ปีได้แล้วนะครับรุ่นล่าสุดที่มีการเปิดตัวออกมาครับคือเจ้าตัว Sony เอ หกพันหก กับ เอ หกพันหนึ่ง ตอนนี้นะครับก็น่าจะถึงเวลาแบบที่สุดแล้วนะครับที่กล้องตัวใหม่นะครับจะเอามาทดแทนครับโดยเซนเซอร์ครับคาดว่าจะใช้เจ้าตัวเซนเซอร์ ยี่สิบหก ล้านพิกเซลนะครับเหมือนกับเจ้าตัว Sony เอ เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับที่ค่อนข้างจะดีมากๆ เช่นมีระบบ เอ ไอ เข้ามาประมวลผลนะครับ มีเจ้าตัว โฟร์ เค หกสิบ ให้เราสามารถทำงานได้ครับ กล้องตัวที่ สอง ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวกันครับ คือเจ้าตัวกล้อง Sony เอ พี เอส ซี แบบ Entry Level ครับ ก็น่าจะมาลักษณะนะครับที่มาทดแทน เอ หกพันหนึ่ง ที่ต้องบอกว่าจริงๆ ตอนนี้ เอ หกพันหนึ่ง นะครับก็หายไปจากตลาดนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็น่าจะมีความมาแทนหรือว่ามานะครับลักษณะที่เป็นแบบ zv e สิบ นะครับเวอร์ชันสอง นั่นเองครับ เดี๋ยวเราติดตามกันเนาะว่าเฮ้ยรายละเอียดของเจ้าตัวกล้องตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง ส่วนกล้องตัวที่ สาม ครับก็น่าจะเป็นกล้องที่สายสปอร์ตนะครับรอติดตามกันนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวกล้อง Sony เอ เก้า Mark ทรี เจ้าตัวกล้อง Sony เอ เก้า สอง นะครับก็ได้มีการเปิดตัวมานะครับก็นานอยู่พอสมควรนะครับก่อนช่วงโควิดน่าจะประมาณ สาม ปีครับก็น่าจะถึงเวลาที่เจ้าตัวกล้อง Sony เอ เก้า รุ่นใหม่จะออกมาสักทีครับสเปคที่ส่วนตัวนะครับผมคาดหวังนะครับก็น่าจะมีพิกเซลนะครับที่พอๆกับเดิมครับคือประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเนาะแต่สามารถถ่ายภาพรัวนะครับได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมคาดว่านะครับน่าจะถ่ายได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ภาพต่อวินาที แล้วก็มีโหลดโฟกัสที่ advance นะครับจากเจ้าตัวกล้องรุ่นปัจจุบันไปอีกประมาณนึงเนาะอย่างพวกล้ำกว่าเจ้าตัว อี วัน นะครับซึ่งมันสามารถแยก track ได้นะครับทั้งคนสัตว์สิ่งของนะครับรถนะครับในลักษณะที่เป็นยานพาหนะต่างๆนะครับอย่างทาง Canon ครับอย่างเจ้าตัว อาร์ แปด ตัวนี้นะครับมันสามารถแยกได้ถึงประมาณ สิบเจ็ด รูปแบบกันเลยทีเดียวก็คาดหวังครับว่าทาง Sony เนี่ยครับจะออกมาได้เหนือกว่าเจ้าตัวพวก อาร์ แปด หรือ อาร์ หก Mark ทู นั่นเองครับกล้องตัวต่อไปเป็นกล้องที่ผมคาดว่าหลาย ๆ คนนะครับน่าจะรอกันมากที่สุดครับณตอนนี้นะครับรวมถึงผมด้วยครับก็คือเจ้าตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด สี่ Mark ทู ครับส่วนตัวครับก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับให้มันมากมายนะครับก็หวังแค่สเปคนะครับจะเหมือนกับเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด โฟร์ นะครับเท่านั้นเองถ้าตัวนี้มาราคาไม่แรงนะครับก็น่าจะมีคนอัปเกรดครับกับเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด สี่ Mark ทู กันไม่น้อยเลยทีเดียว กล้องตัวสุดท้ายนะครับหลายคนก็อาจจะไม่ได้สนใจกันเท่าไหร่ครับกับเจ้าตัว Sony Cinema Line ครับตัวนี้นะครับก็มีข่าวลือนะครับว่าจะเป็นเจ้าตัวกล้อง Sony เอ เอฟ เอ็กซ์ สิบ ครับซึ่งกล้องตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องในระดับที่เป็น Cinema Line นะครับถ้าตามข่าวนะตามที่เราเคยลงกันไปนะครับในเจ้าตัวเพจ The Peak Photo เนอะคือเจ้าตัวนี้นะครับสเปคของเจ้าตัวนี้เลยนะครับจะเป็นเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี ระบบประมวลผลนะครับเป็น BIONZ เอ็กซ์ อาร์ นะครับวิดีโอนะครับสามารถถ่ายได้ประมาณ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส มี เอ ไอ Processor นะครับ มี Mechanic Shutter นะครับ แต่ไม่มีระบบกันสั่นครับ ก็สเปคก็ดูงงๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้มีความเป็น Cinema Line เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีเจ้าตัว Mechanic Shutter เนาะก็ต้องรอติดตามกันครับว่าเฮ้ยเจ้าตัว เอฟ เอ็กซ์ สิบ นะครับมันจะเฮ้ยเปิดตัวออกมายังไงบ้างแล้วก็เมื่อไหร่นั่นเองครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony นะครับทั้งหมดประมาณ ห้า ตัวที่คาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับใครที่รอกันตัวไหนนะครับก็มาพูดคุยกันได้เนาะว่าเฮ้ยผมกำลังเล็งตัวนั้นตัวนี้นะครับส่วนตัวคิดว่าถ้ามีการซื้อนะครับก็น่าจะเป็นเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะครับนั่นเองแล้วก็ผมอาจจะซื้อนะครับเจ้าตัวกล้อง Sony ที่เป็น เอ พี เอส ซี มาด้วย ก็รอติดตามกันครับหวังว่าเราจะได้เห็นนะครับทั้งกล้องทั้ง ห้า ตัวนะครับในปีนี้นั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของเราด้วย ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ